ครับ เป็นพวงเลยครับนี่ เป็นพวงเลย ครับเนี่ยเป็นพวงเลยครับ
ไม่อยากกุ้งพร้อมด้วยแบบนี้ ตอนนี้กำลังไปมันมา เอา เอาตัวนี้พวกเอาตัวนี้ให้ก็ไร
ใน ในหลายละตัวน้อยก็ปล่อยนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่หาดหน้าไต่นะครับ พาพี่น้องเข้ามาเที่ยวหาดหน้าไต่คือเก่านะครับ ครับตอนนี้ก็ไปเบิ่งนะครับเขาจัดกิจกรรม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายๆนะครับจะได้ก็ไปชมเที่ยวน้ำกันนะครับ อยู่สะพานหาดหน้าไต่นะครับไปไปน้ำกันครับพี่น้อง เข้ามาในบริเวณหาดนะครับ ครับก็มีคนมาเที่ยวหลายนะครับตอนแรกนะครับวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ผมก็หยุดคือกันนะครับบ่ได้เฮ็ดงาน มาย่างเที่ยวนะครับพาพี่น้องเข้ามาเที่ยวหาดครับเที่ยวสะพาน อยู่นี่ก็มีร้านค้าครับ มีคนมาเที่ยว ไปนะมาเรื่อยๆนะครับ ครับทั้งปีก็จะมีคนมาเที่ยวนะครับกำลังมาก็มีรถจอด เต็มนะครับ ครับฟังทั้งปีก็จะมีเรือ ชาวประมงนะครับบ้านชาวประมงเก่านะทั้งปีนะครับ ครับก็จะมีหลอบเขากำลังกูขึ้นมาหลอบ กำลังกูขึ้นมากำลังเฮ็ดไม้ก็มีนะครับหลอบหมึกนะครับ ชายทะเล ครับ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มลงนะครับนี่ ประมาณในสะพานนี่ก็จะมี ก็จะเฮ็ดบอนกันนะครับกันบ่ให้รถใหญ่เข้านะครับให้เข้าได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์กับรถจักรยานนะครับ เข้าไปเที่ยวข้างในกันนะครับ อย่างเที่ยวข้างใน ครับสำหรับหาดนะครับกับ กว้างกันในทั้งปีนะครับหาดกับกว้างโอ้ไปไกล ครับ เป็นชายทะเลที่กว้างพอสมควรนะครับแต่ทางบกกว้างทอ อ่าหาดท้ายเหมืองนะครับตรงนี้นะครับ แต่สิดีกว่าหาดท้ายเหมืองหน่อยหนึ่งคือมีสะพานยางลงไปทะเลได้ ครับมีดีกันคนละอย่างนะครับ ครับทั้งพื้นที่ก็สิพูดแล้วครับไปฮอดท้ายเหมืองหมดแล้วครับนี่ ครับชายหาดยาวไปฮอดท้ายเหมืองครับ ก็สิมีชาวบ้านนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เขาก็สิมาหาปลากันนะครับตกเบ็ด มาตกเบ็ดหาปลา มาเที่ยวนำมาตกเบ็ดนำครับ หาปลากัน สิได้ละหิ้วหนักไปเลยนี่ครับ ชาวต่าง ชาตินะครับเพิ่นมาหาปลาครับ แต่คนนะครับหมาก็มักมาคือกันนะครับมาเที่ยวนะครับคนมาหมาก็มานำนะครับ ว่าแต่นี่นะครับ หาเที่ยวหานี่กันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาตกเบ็ดเขาสิได้บ่เขาสิตกเหยื่อหยังเบ็ดเขาสิได้ปลาหยังครับสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งนะครับ นี่มีแต่เซียนนะครับตกปลา <laughs> นักตกเบ็ดตกด้วยกินไปด้วยเนาะครับเนาะ <laughs> ได้ได้ไหมครับ
ได้ครับในถังนะครับ พอได้อยู่ ตกปลาเล็ก
อ๋อ ใช้เหยื่ออะไรครับนี่
กุ้งครับ
อ๋อ
ปลาเล็กครับตัวนี้
โอ้
ปลา
ได้เยอะเหมือนกันนี่เขาเรียกปลาอะไรครับนี่
ปลาทราย
อ๋อปลาทราย ปลาทรายกินเหยื่อกุ้งเนาะ อ๋อครับขอบคุณมากครับ ได้เยอะ
อืม
โอ้นี่ครับได้แล้วครับนี่ นี่ปลาทราย
อืม
ตัวสวยๆเนาะ
ได้ครับ
หยอดแล้ว ลงไปแล้ว นี่ครับกินแล้ว กินแน่นอน โอ้น่าน อันนี้ปลาอะไรครับนี่ นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ ใหญ่กว่าปลาทราย
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
กินกุ้งเหมือนกันเหรอครับนี่
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนี่เนาะ ได้ทุกปลาเลย
ส่วนมากจะเป็นปลาทรายเยอะ ปลาทรายกำลังเข้าช่วงนี้
ครับพี่น้องเฮาโอ้ยปลาเหลื่อมๆนี่ที่เหลื่อมๆเห็นนะครับมันเป็นปลาขาวได้หน่อยปลานี่เนาะปลาซิวเนาะ เป็นปลาซิว หลายครับคุณดำปึ๊ดเลยครับพี่น้อง อู้น ครับกินแล้วครับนั่นนะ กินแล้ว ครับ เป็นพวงเลยครับนี่ เป็นพวงเลย ครับนี่เป็นพวงเลยครับ
ไม่อยากกูพร้อมด้วยบัดนี้ ตัวเล็กบ่ค่ะไปมันบ่
แล้วคนที่ลูกได้
เอ้า ตัวนี้พวกมันเป็นยังบ่ล่างเลย
ใน ในหลายละตัวน้อยก็ปล่อยนะครับเนาะ พี่น้องมาเบิ่งปลากินเหยื่อพูดนะ
โอ้ยปลายังไงก็ได้
เป็นฝูงเลย
เดียว
ครับ
เอ๊ะถึงแล้ววะปลาให้
ปลากินเหยื่อนะครับ
เร็วกินเร็วกินเร็ว
คือสิหลาย
กี่ตังวะ
แล้ว สองตัว ใส่หมากสองอันก็ถือสองตัว พี่เพิ่นสิหว่านแหนะครับนี่พ่อใหญ่นี่เพิ่นสิหว่านแห เตรียมแหแล้วนะครับสิหว่าน <laughs>
บอกแม่ ว่ากี่ตังตัวนี้ไอ้พี่ได้คือตัวนี้เหรอวะ
จะหว่านแล้วนะครับ
ปล่อยปลา ปลาในโคน
เนี่ยเราเป็นฝูงเลยนะครับ
มันไม่ได้เหรอ
ครับ
แกรออยู่เนี่ย
โอ้ดูปลา
ปลาแดกโคนนะเยอะเลยนะ
ปลามืดเลยครับ
ตุ้มอะไรอะไร
เยอะแล้วครับ
โคนโอ้
ลงแล้วครับพี่น้อง
ติดไม่ติดทันไม่ทัน
ลุ้นครับพี่น้อง
ก็น้ำมันลึก ปลาแดกโคนนะ ปลาดูเนี่ยแต่เนี่ยมันสู้
มันต้องมันมันต้องใช้แหฝรั่งเนาะ
ปลาแดกโคน สาระปลาแดกโคน
ลุ้นครับลุ้นลุ้นด้วยกัน
ปลาเที่ยว ติดไม่ทันนะมันหลุดไปหลัง
โอ้น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่นี่แหยังยืนได้อยู่ โอ้ลุ้นพี่น้อง โอ้ยรอดเยอะเลยเนาะ ได้ไหน โอ้รอดเยอะเลยรอดหมดครับ ปลาปลารอดหมด ได้แต่แหขึ้นมาครับพี่น้อง ตอนนี้คนก็ตกหลายนะครับตกฝั่งนี้คนก็เยอะกัน กำลังหลั่งมานะครับ คนละสี่ขั้นห้าขั้นนะครับ หากคำก็นี่นี่เต็มเลยครับอยู่นี่แถวนี่ ใน ครับ ประมาณนี้ก็ตกปลาใหญ่กันนะครับ มีแต่เขาตกปลาใหญ่กัน ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งปูมันอยู่คือเก่าบ่นะครับ พาไปเบิ่งปูพี่น้อง ปูหลายหลายปูที่ผมถ่ายให้เบิ่งในคลิปก่อนนะครับเบิ่งตอนนี้มันยังอยู่ส่ำเก่าบ่ ไปดูปู ยังคือเก่าครับปู ปูพี่น้องยังไต่เต็มคือเก่าครับนี่ อือ ตัวปู เกินคนนะครับมันบ่มีเหยื่อกินมื้อนี้ ปกติมันมีปลากินนะครับมื้อนี้มันไม่มีปลาเกินคน ครับยังแล่น หลบหมดครับ มันเห็นผมมามันก็หลบ ครับแต่อยู่ข้างๆนี่เต็มเลยครับนี่ พระนะครับ ปูยังคือเก่านะครับบ่มีผู้ใดเฮ็ดนะครับ ตัวปู ปูนี่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ครับเป็นเขาอนุรักษ์ไว้นะครับให้คนเบิ่งนะครับนี่ตัวใหญ่ครับ โอ้ปูใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยผมไต่ไป ครับ อ่าผู้ลางคนเขาได้ปลาน้อยๆเขาก็เอาปลามาวางไว้ให้มันกินนะครับ ไปให้คนมาเบิ่งนะครับสวยงามนะครับการอนุรักษ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับปู กำลังไต่ หากินมื้อนี้บ่มีเหยื่อนะครับใส่กินหมดแล้วนะครับ ปูมันเป็นปูสวยงามนะครับ เป็นตาอนุรักษ์ไว้อยู่ครับบ่เป็นตากินมันนะครับมันงามนะครับ ครับยิ่งค่ำคนก็ยิ่งมาหลายนะครับกำลังมากันแถวสระนะครับ อายุค่ำก็นี่เต็มเลยครับ ลุ้นนำกันครับ เนี่ยตั้งกล้องบ่ทันนะครับ ตอนเพิ่นหว่านนะครับเบิ่ง แหลูกหนักนะครับนี่เป็นลูกตะกั่วนะครับตะกั่วกลม ลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ ฟาวนะครับ สองเทื่อแล้วก็ฟาวคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับพาพี่น้องเรามาเที่ยว อ่า สะพาน นะครับ เบิ่งเพเบิ่งเขาหว่านแหนะครับ อ่า ตกเบ็ด อยู่สะพาน ผ่านนาไต้ นะครับ ก็คงสิสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเราอย่าลืมกด อ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องเราอยู่ดีมีแรงสู่ทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย